วิธีการติดตั้งโปรแกรม มาดูวิธีการติดตั้งโปรแกรมจากแผ่น ซี ดี รอม ไปที่คอมพิวเตอร์นะครับ ไปที่แผ่น ซี ดี รอม ที่ชื่อ ที บี หกศูนย์สี่ ก็คือทะเบียนเวอร์ชัน หกจุดศูนย์สี่ คลิกขวาแล้วก็เลือก Open in New Window ต่อจากนั้นก็จะปรากฏข้อมูลในแผ่น ซี ดี รอม นะครับ ก็ประกอบด้วยโฟลเดอร์กับไฟล์โฟลเดอร์แรกครับ Book ที บี หกศูนย์สี่ ผมดับเบิลคลิกเข้าไป เราก็จะเห็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไฟล์ชื่อว่า ที บี อันนี้เป็นไฟล์คู่มือการใช้งานโปรแกรมงานทะเบียนนะครับ สามารถพิมพ์ออกมาเป็นรูปเล่มได้ ครับโฟลเดอร์ต่อไปก็คือฟอนต์นะครับ ฟอนต์ผมบรรจุให้ไว้ที่จะต้องติดตั้งก็คือทุกเครื่องจะต้องติดตั้ง สาม of เก้า บาร์โค้ด เวลาพิมพ์บัตรประจำตัวนักเรียนก็จะมีรหัสบาร์โค้ดได้นะครับ ฟอนต์ต่อไปก็คือ ดี เอส เอ็น ลายไทยกับ ดี เอส เอ็น ลายไทยตรงนี้กับ ดี เอส เอ็น มอนตานาตรงนี้ ก็สำหรับ Windows เจ็ด Windows แปด Windows สิบ ซึ่งสามารถที่จะพิมพ์ฟอนต์สวยงามทั้งบัตรและก็ใบประกาศนะครับ ปพสอง ส่วนลายไทยตรงนี้จะเป็นฟอนต์สวยงามสำหรับ Windows เอ็กซ์ พี นะครับ ส่วนฟอนต์อื่นๆก็ไม่ได้ใช้นะครับ ครับ ทีนี้ส่วนต่อไปก็จะเป็น โอ เน็ต นะครับ โฟลเดอร์ โอ เน็ต นี้ก็จะบรรจุไฟล์ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานทะเบียน ไม่ว่าจะเป็นการทำปพหนึ่ง การคิดค่า โอ เน็ต อะไรต่างๆนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็น README อันนี้จะก็จะเป็นฟอนต์ช่วยเหลือหรือศึกษาด้วยตนเองนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นโฟลเดอร์ทะเบียนนะครับ โฟลเดอร์นี้โฟลเดอร์นี้เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็จะเป็นโฟลเดอร์ติดตั้งโปรแกรม ซึ่งเราก็จะเห็น Setup ที่เป็นแอปพลิเคชันตรงนี้ ดับเบิลคลิกตรงนี้ก็จะติดตั้งโปรแกรม แต่ในที่นี้ผมขอดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตให้ดูเป็นตัวอย่าง เผื่อว่า ซี ดี เราเสียหรือปรับเวอร์ชันจะได้ดาวน์โหลดได้นะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็น TeamViewer ซึ่งได้กล่าวไปแล้ว ก็คือโปรแกรมสอนการใช้งานผ่านเน็ตติดตั้งโปรแกรมผ่านเน็ต แล้วก็เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ผ่านเน็ตนะครับ ในส่วนต่อไปก็จะเป็นโฟลเดอร์เกี่ยวกับ Authorware สอนการใช้งาน ทั้งโฟลเดอร์ทั้งไฟล์เป็น Authorware สอนการใช้งานนะครับ ครับทีนี้ผมจะดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ เพื่อติดตั้งโปรแกรมให้ดูเป็นตัวอย่าง เราไปที่ Google Chrome ครับ ตอนนี้ผมเข้า Google Chrome แล้วก็เข้าเว็บของผมคือ tsoftware dot com นะครับ เสร็จแล้วเราก็ คลิกที่โฆษณางานทะเบียน ก็ได้นะครับ หรือจะคลิกที่คำว่า ดาวน์โหลดตัวอย่างหรือชุดจริงก็ได้แล้วแต่นะครับ ในที่นี้ผมขอยกการ ยกตัวอย่าง โปรแกรมตัวอย่างแล้วกันนะครับ ที่ถ้าผมคลิกที่โปรแกรมตัวอย่าง ตรงนี้ก็จะขึ้นตัวอย่างโปรแกรมงานทะเบียนเวอร์ชัน หกจุดศูนย์สี่ แล้วก็คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปแล้วก็ สำหรับโปรแกรมตัวอย่างนั้นรหัสโรงเรียนใช้เลขหนึ่ง ห้าตัวเลข ผู้ควบคุมระบบแปดตัว แล้วก็แอดมินเลขเก้า แปดตัวนะครับ ด้านล่างก็จะมี การดาวน์โหลดเอกสารอะไรต่างๆ แต่หัวข้อที่หนึ่งก็จะเป็น ดาวน์โหลดตัวอย่างโปรแกรมงานทะเบียนเวอร์ชัน หกจุดศูนย์สี่ คลิกตรงนี้เข้าไป นะครับ พอคลิกตรงนี้เข้าไปปั๊บ ตรงนี้ก็จะเริ่มดาวน์โหลดนะครับ ก็ใช้เวลาหลายนาทีอยู่ ผมก็ได้ได้ดาวน์โหลด เตรียมพร้อมไว้แล้วเพื่อความรวดเร็ว ผมไปที่ ตรงเมนูตรงนี้ คลิกคำว่าดาวน์โหลดนะครับ ครับ ตอนนี้คืออันนี้คือที่เราดาวน์โหลดเมื่อกี้ อันนี้ดาวน์โหลดไว้ล่วงหน้า ผมขอหยุดชั่วคราวนะครับ ผมไปที่ตรง ตัวอย่างตรงนี้ นะครับ ผม ดับเบิลคลิกเพื่อติดตั้งเลยนะครับ แล้วก็สั่ง run นะครับ พอสั่ง run เรียบร้อยปั๊บ ไฟล์ extb หกศูนย์สี่ ตรงเนี้ย เป็นไฟล์ไฟล์เดียวที่ผมบีบ จากโฟลเดอร์ เพื่อง่ายต่อการดาวน์โหลดนะครับ เพราะฉะนั้น พอเราดับเบิลคลิกตรงนี้ มันก็จะแตกตัวเป็นโฟลเดอร์กลับคืนนะครับ เป็นลา save extract นะครับ ที่แตกตัวกลับคืน แตกตัวที่อยู่ที่ไหนที่ user administrator download ซึ่งข้อความยาวเราจะต้องจดบันทึกไว้ เดี๋ยวจะลืม เพราะฉะนั้นเพื่อสั้นๆผมขอลบ ตรงนี้ออกนะครับ ให้มันแตกตัวไปที่ โฟลเดอร์หลักก็คือ drive C จะได้ง่ายขึ้น นะครับ แล้วต่อจากนั้นก็สั่ง install นะครับ พอสั่ง install เสร็จ ตอนนี้ผมขอแตกตัว yes to all นะครับ เพราะว่าเคยแตกตัวไปแล้วครั้งหนึ่ง ผมก็แตกตัวซ้ำ ครับ ตอนนี้ผมปิด ครับเรียบร้อยเราไปที่ mycom นะครับ drive C ครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นโฟลเดอร์ตรงนี้ นะครับ ซึ่งเป็นโฟลเดอร์ที่แตกตัวจากการดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ไปที่ extb หกศูนย์สี่ เสร็จแล้วเราก็จะเห็น Setup ที่เป็นแอปพลิเคชัน ให้ดับเบิลคลิกไฟล์นี้ไปเลย พอดับเบิลคลิกเสร็จแล้วมันก็จะ welcome to The ที บี หกศูนย์สี่ Installation Program ก็คือ ยินดีต้อนรับสู่การติดตั้งโปรแกรม ที บี หกศูนย์สี่ หรือทะเบียนเวอร์ชัน หกจุดศูนย์สี่ นะครับ ต่อจากนั้นวิธีการง่ายๆก็คือว่าไม่ต้องคลิกเมาส์นะครับ กด Enter บนคีย์บอร์ดไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ขอย้ำนิดนึง นะครับ ถ้าไม่มีหรือไม่ผ่านตรงนี้ มันขึ้นว่า a name is required นะครับ หมายความว่า ต้องการชื่อ วิธีการง่ายๆก็คือ ให้เติม A ตัวใหญ่ สาม ตัว ด้านล่าง organization ไม่ต้องเติมอะไรนะครับ แล้วต่อจากนั้นก็ enter บนคีย์บอร์ดไปเรื่อยๆ ครับ enter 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 ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ตอนนี้โปรแกรมเริ่มติดตั้งแล้ว ตอนนี้กำลังอัปเดต เสร็จแล้วก็จะได้ฟอร์มชื่อว่า ที บี หกศูนย์สี่ Setup was complete successfully การติดตั้งเสร็จสมบูรณ์ตอบโอเค ครับ พอตอบโอเค ผมมาที่โฟลเดอร์หลักนิดนึงนะครับ ได้สี่โฟลเดอร์หลัก เราก็จะเห็นว่า อี เอ็กซ์ ที บี ตัวนี้ก็คือโฟลเดอร์ติดตั้งโปรแกรม นะครับ แล้วโฟลเดอร์ที่เกิดใหม่ตรงนี้ก็คือ ที บี หกศูนย์สี่ นะครับ ตัวนี้ก็คือ โฟลเดอร์ ที่เป็นตัวโปรแกรมกับข้อมูล นะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะ เล่นโปรแกรมให้เราติดตั้งฟอนต์ให้เรียบร้อยก่อน นะครับ ไปเข้าโฟลเดอร์ก็แล้วก็เข้าฟอนต์ นะครับ สิ่งที่เราจะต้องติดตั้งก็จะมี สาม of เก้า barcode ดับเบิลคลิกเข้าไป ครับปรากฏว่าดับเบิลคลิกเข้าไปแล้ว มีไฟล์กั้นชื่อว่า เอ ซี ดี ซี นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องใช้วิธีการ copy นะครับ Control คลิก นะครับ อันนี้ผมใช้ Windows เจ็ด เพราะฉะนั้นก็คือ ไฟล์ที่จะต้องติดตั้งก็จะมี สาม ตัวนี้ นะครับ ถ้าเป็น เอ็กซ์ พี ก็จะมี สาม of เก้า barcode กับลายไทยนะครับ อันนี้เป็น Windows เจ็ด ก็คือ เจ็ด แปด อ่า Windows สิบ ก็ใช้ สาม ไฟล์นี้ ผม Control คลิกได้ สาม ไฟล์แล้วก็คลิกขวา Copy นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Control Panel แล้วก็เลือกฟอนต์นะครับ ฟอนต์ ฟอนต์ปรากฏว่ามี สาม of เก้า barcode แล้วไม่เป็นไรนะครับ เราติดตั้งซ้ำเข้าไป แล้วก็ paste ครับตรงนี้มีแล้วต้องการเขียนทับไหมตอบ yes เขียนทับไปเลยนะครับ โอเคครับติดตั้งฟอนต์เรียบร้อย นะครับเราก็จะใช้โปรแกรมได้นะครับโดยไม่ต้องมาติดตั้งอีกนะครับแล้วก็ติดตั้งเพียงแค่ครั้งเดียวก็พอ ครับทีนี้ เรามาดูเมื่อเราติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะเห็นตรงนี้ขึ้นมาว่าโปรแกรมงานทะเบียน นะครับ เวอร์ชัน หกจุดศูนย์สี่ ผมคลิกเข้าไปก็จะมีเมนูย่อยอีกสามตัว ตัวแรกก็เป็นคู่มืออันนี้ก็คือ พี ดี เอฟ ไฟล์พิมพ์เป็นคู่มือเป็นรูปเล่มนะครับ ตัวที่สองก็คือโปรแกรมงานทะเบียน อันนี้ก็คือตัวเข้าโปรแกรม ตัวที่สามก็เป็นวิธีใช้ก็คือ Help File นะครับ เพราะฉะนั้นเราคลิกที่ตรงนี้ก็จะเข้าโปรแกรมได้ในที่นี้ผมขอสร้าง shortcut ให้ดูนะครับ เราเอาเมาส์ไปชี้ที่ บรรทัดที่ต้องการก็คือโปรแกรมงานทะเบียนตรงนี้แล้วก็คลิกขวา แล้วก็บอกว่า send to desktop นะครับ พอ send to desktop ตรงนี้ก็จะขึ้นโปรแกรมงานทะเบียน เพราะฉะนั้นในครั้งต่อไปเราเข้าโปรแกรมก็เข้าตรงนี้ได้เลย นะครับ